นะครับเดี๋ยวมีอีกเรื่องนึงเหมือนกันครับที่เกี่ยวข้องกับจราจรนะฮะถนนมอเตอร์เวย์ที่มีจุดพักรถเนี่ยมักก่อให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดแบบว่าท้ายแถวเลยแหละนะในช่วงที่เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์โดยจากนี้นะครับจะมีการปรับจุดพักรถใหม่ครับนำตัวอย่างจากต่างประเทศฮะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาครับ หลายคนอาจจะเจอปัญหาครับนี่ฮะเวลาที่จะเข้าไปจุดพักรถโอ้โห รถติดแบบมหาศาลเลยนะฮะ นี่คือภาพการจราจรแบบแน่นขนาดเลยนะครับเพราะว่ามีการลงมาพักซื้อหาสิ่งของของกินตรงจุดพักรถ บางปะกงพักรถมอเตอร์เวย์สาย 7 ทำให้รถเนี่ยฮะล้นออกนอกที่พักรถเลย ส่งผลให้การจราจรติดขัดครับในช่วงวันหยุด โดยที่นายสราวุธทรงศิวิไลอธิบดีกรมทางหลวงก็จะนำเทคนิค Rest Area จุดพักรถตัวอย่างจากเกาหลีใต้ครับ มาเป็นต้นแบบแก้ปัญหา ก็จะมีการก่อสร้างจุดพักคล่อมบนถนนมอเตอร์เวย์มีรูปแบบเป็นอาคาร 3 ชั้น จึงสามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับในลักษณะเป็นคอมเพล็กซ์ครบวงจร โดยพื้นที่2ข้างทางก็จะใช้เป็นเพียงแค่จุดจอดรถเท่านั้นนะฮะ โดยจะนำร่องกับทางมอเตอร์เวย์หมายเลข 7 กรุงเทพชลบุรีพัทยามาบตาพุธ เป็นเส้นแรกนะครับเริ่มกระบวนการได้ ต้นปี 64 นะฮะแล้วก็จะเริ่มการก่อสร้างได้ภายในปลายปี 2564 ก็มั่นใจว่างานก่อสร้างเนี่ยจะไม่ล่าช้า จากนั้นคือว่าจะขยายไปจุดพักบนมอเตอร์เวย์หมายเลข 9 ถนนกาญจนาภิเษกถนนวงแหวนรอบนอกรวมทั้งมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 บางปะอินนครราชสีมาแล้วก็มอเตอร์เวย์นะครับหมายเลข 81 บางใหญ่กาญจนบุรีด้วย